มหาบุญกฐิน ฮีตบุญเดือนสิบสอง ประวัติความเป็นมา การทอดกฐิน การทอดกฐินนั้นหรือการถวายผ้ากฐิน เป็นการทาน เป็นการถวายทานที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ไว้ในคัมภีร์พระวินัยปิฎก ชื่อมหาวรรคเรื่องกฐินขันธกะ ว่าครั้งหนึ่งมีภิกษุชาวเมืองปาถาหรือปาวา จำนวนสามสิบรูป ที่เดินทางมาด้วยหวังจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งประทับอยู่ณพระเชตวัน เมืองสาวัตถี พอถึงเมืองสาเกตอีกหกโยชน์ จะถึงเมืองสาวัตถี ก็ถึงการเข้าพรรษาจึงต้องอยู่จำพรรษาณเมืองสาเกต ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ในระหว่างจำพรรษาอยู่นั้น ก็มีความกระวนกระวายในการอยากจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นเมื่อออกพรรษา ก็รีบเดินทางไปยังเมืองสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทันที ทำให้น้ำหรือโคลนตม เปรอะเปื้อนจีวรในระหว่างเดินทาง เมื่อภิกษุเหล่านั้นได้เข้าเฝ้า พระพุทธองค์ทรงปฏิสันถานด้วยภิกษุเหล่านั้น และทรงทราบถึงความลำบากของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น จึงทรงยกเป็นเหตุมีพระพุทธานุญาตให้กรานกฐิน และโปรดให้เป็นการสงฆ์คือเป็นสังฆกรรมสำหรับภิกษุทั้งหลายทั่วไป ในระยะเวลาภายหลังวันออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือน ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ผ้ากฐิน ผ้าที่จะทำเป็นผ้ากฐินได้นั้น เป็นผ้าใหม่ก็ได้ ผ้าเทียมใหม่ก็ได้ ผ้าเก่าหรือผ้าบังสกุลก็ได้ แต่ผ้าเหล่านี้จะต้องมีพอที่จะทำไตรจีวร ผืนใดผืนหนึ่ง ผ้าไตรจีวรของพระสงฆ์มีสามผืน คือ หนึ่ง สบง หรือผ้านุ่ง สอง จีวร หรือผ้าห่ม และ สาม สังคติ หรือผ้าสอนห่ม หรือผ้าพาด ผ้านี้คือผ้าองค์กฐิน ส่วนสิ่งของอื่นๆไม่ใช่องค์กฐิน แต่เป็นบริวารกฐิน บริวารกฐินนี้จะมีมากหรือน้อยก็ได้ ไม่มีกำหนดแล้วแต่ตามศรัทธาของผู้ถวายบุญกฐิน ฮีตเดือนสิบสอง บุญกฐินหรือบุญเดือนสิบสอง หนึ่งในฮีตฮอยท้องถิ่นอีสาน เดือนสุดท้ายของปีทางจันทรคติ จัดเป็นสังฆกรรมประเภทกาลทาน หรือการทานตามกาลสมัย ตามพระวินัยบัญญัติเถรวาท มีกำหนดเวลาในการทำบุญกฐินเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น คือระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง และมีความเชื่อว่าการทำบุญกฐินจะได้อานิสงส์ผลบุญมากทั้งผู้ถวายและพระสงฆ์ผู้รับผ้ากฐินนั่นเอง ความหมายของกฐิน คำว่ากฐินเป็นคำไทยที่มาจากภาษาบาลีแปลว่า ไม้สะดึง หมายถึงกรอบไม้สำหรับใช้ขึงผ้า เพื่อทำให้การปักเย็บสะดวกขึ้น เป็นอุปกรณ์สำคัญในการทำเป็นผ้านุ่งหรือผ้าห่มของพระสงฆ์ทั้งสบงจีวรและสังฆติ ความพิเศษของกฐิน กล่าวว่าการถวายกฐินมีความพิเศษแตกต่างจากทานอย่างอื่น ดังนี้ หนึ่ง จำกัดประเภททาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเหมือนทางอย่างอื่นไม่ได้ สอง จำกัดเวลา คือ กฐินเป็นกาลทานตามพระบรมพุทธานุญาตจากประสงค์ของพระสัมมาสัมพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่มีผู้ทูลขอดังนั้นจึงจำกัดเวลาว่าต้องถวายภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน นับแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเท่านั้น สาม จำกัดงาน คือภิกษุสงฆ์ที่กรานกฐินต้องตัด เย็บ ย้อม และครองให้เสร็จภายในวันที่กรานกฐิน สี่ จำกัดไทยธรรม คือผ้าที่ถวายต้องถูกต้องตามลักษณะที่พระวินัยกำหนดไว้ ห้า จำกัดผู้รับ คือภิกษุสงฆ์ผู้รับกฐินต้องเป็นผู้ที่จำพรรษาในวัดนั้นโดยไม่ขาดพรรษาและมีจำนวนไม่น้อยกว่าห้ารูป หก จำกัดคราว คือวัดวัดหนึ่งรับกฐินได้เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ประเภทของกฐิน ประเภทของกฐินนั้นมีสองประเภทใหญ่ๆ คือ กฐินหลวง ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่พระเจ้าแผ่นดินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเกี่ยวกับกฐินและกฐินราช คือกฐินที่ประชาชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนำไปทอดถวายณวัดต่างๆ กฐินทั่วไปหรือมหากฐิน คือ กฐินทั่วไปที่ผู้มีศรัทธานำไปถวายตามวัดที่ตนศรัทธาและจองไว้โดยทั่วไป จุลกฐินคือ กฐินที่ทำอย่างเร่งรีบจะต้องทำผ้ากฐินและถวายภิกษุสงฆ์ให้แล้วเสร็จในวันเดียว บางครั้งจึงเรียกว่ากฐินแล่น ในภาษาอีสานหมายถึงเร่งรีบ เจ้าภาพผู้ที่จะทำจุลกฐินจะต้องเป็นผู้มีบารมี มีพวกพ้องคอยช่วยเหลือ เพราะต้องทำผ้ากฐินตั้งแต่ขั้นตอนการปั่นเส้นด้าย จนทอให้เป็นผืนผ้า ให้แล้วและนำมาทอดถวายในวัดนั้น ให้แล้วเสร็จภายในวันเดียว หรือหากเจ้าภาพไม่มีกำลังมากพอ ก็อาจจะตัดวิธีการในตอนต้นๆออกเสียก็ได้ โดยเริ่มตั้งแต่การนำเอาผ้าขาวผืนใหญ่ มากะประมาณให้พอที่จะตัดเป็นจีวรผืนใดผืนหนึ่ง แล้วนำไปทอดถวายก็ได้ กฐินสามัคคีหรือกฐินพัฒนา คือกฐินที่เจ้าภาพร่วมกันหลายคน กฐินลักษณะนี้มักจะได้ปัจจัยมาทำรุบำรุงและพัฒนาวัดพัฒนาท้องถิ่นมากกว่าแบบอื่น และเพื่อความโปร่งใสและสะดวกในการดำเนินการ มักจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาดำเนินการ กฐินสามัคคีนี้เป็นที่นิยมแพร่หลายมาก ช่วยสร้างความสามัคคีในชุมชน ให้มีความรัก มั่นกลมเกลียวอีกทางหนึ่งอีกด้วย กฐินแตกค้าง หรือกฐินตก หรือกฐินโจร เพราะผู้มีศรัทธาที่ไปทอดถวายพระกฐิน มักจะไม่บอกกล่าวให้รู้ล่วงหน้า หรือจองไว้ก่อน มักทำกันในวัดที่ตกค้าง ไม่มีผู้มีทอดถวายกฐิน โดยผู้มีศรัทธาจะไปสืบเสาะหาวัดที่ตกค้างนี้ และทอดถวายกฐินในวันนั้นๆ จะสิ้นหน้ากฐินหรือในวันสุดท้ายของกาลกฐิน ผู้มีศรัทธาคนเดียวจะทอดถวายกฐินตกค้างหลายวัดก็ได้ มีความเชื่อว่าการทอดกฐินตกค้างนี้ จะได้บุญอานิสงส์แรงกว่าทอดกฐินแบบอื่นการปักธงกฐิน เมื่อทอดกฐินเสร็จแล้ว จะมีการปักธงขาวเขียนรูปจระเข้หรือสัตว์น้ำอย่างอื่นเป็นเครื่องหมาย ให้ทราบว่าวัดนั้นๆได้รับกฐินแล้ว และอนุโมทนาร่วมกุศลด้วยได้ ซึ่งธงนี้จะปลดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ธงกฐินนิยมทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาวประมาณสองศอก กว้างหนึ่งศอก ปลายทั้งสองข้างเย็บเป็นซองขวางผืนธง เพื่อสอดไม้สำหรับผูกหรือแขวนตอนบนข้างหนึ่ง และถ่วงชายธงตอนล่างข้างหนึ่ง ในกรณีของธงจระเข้จะเขียนรูปจระเข้คาบดอกบัวสามดอก ลำตัววางตามความยาวธง เอาหัวไว้ข้างบน หางเหยียดลงไปทางปลายธง ธงจระเข้ เปรียบกับความโลภ ด้วยจระเข้นั้นที่มีปากขนาดใหญ่แต่กินไม่เคยอิ่ม ธงตะขาบ เปรียบกับความโกรธเนื่องด้วยพิษของตะขาบนั้นเผ็ด ร้อนเหมือนความโกรธที่แผดเผาจิต ธงนางมัจฉา เปรียบกับความหลงด้วยเสน่ห์แห่งความงาม ที่ชวนหลงไหลของนางมัจฉาอีกในหนึ่งคือ นางเงือกมีลักษณะจะเป็นคนก็ไม่ใช่เป็นปลาก็ไม่เชิง เป็นลักษณะของความไม่รู้หรืออวิชชา และมีความเชื่อว่าอานิสงส์จากการถวายผ้าแก่ภิกษุสงฆ์จะทำให้ผู้ถวายมีรูปงาม ธงเต่า หมายถึงสติการระวังป้องกัน ตนทั้งหกเหมือนเต่า ที่หดหัว ขาหางป้องกันอันตรายเพื่อสอนว่าความโลภโกรธหลง ต้องรู้จักระวัง ด้วยการมีสติ อานิสงส์สำหรับคฤหัสถ์ผู้ถวายผ้ากฐิน คือการทำบุญใหญ่ มีอานุภาพมาก ได้อานิสงส์แรง เช่น หนึ่ง เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป สอง มีเกียรติฟุ้งขจรไปในทุกสารทิศ สาม เป็นผู้แกล้วกล้าอาถรรพ์ สี่ เป็นผู้ไม่หลงตาย ห้า เมื่อแตกกายทำลายขันธ์มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ขอได้รับความขอบคุณจาก จอหงวนไทบ้าน ช่างไทบ้าน พบกันใหม่ อี พี หน้า